ออกคมามซองาสอนนีดไต้ขาหนอ่อสอนปันละายขาซอนปันวัดนี้มันวขนาน่อดไต้เท่าหนังกันขานอผู้โตนี่สอตัวขาผู้สองตัสงตีสอตัวขานอออกาอย่ากออยาไปรีบวันแห้ใใงกันไต้เซลกับสองกล้ามขานอ่อตั้งเนื้อาแถวเนือขานอมาหนังแก,ก่นจำนา,ามีวางไก่ขึ้นจำเตอไหวมีวหาตาหลังแก,ก่นจำตีมีวหวตีหน้าไก่ขึ้นจำเตอไหนมีวหวตีใน ก้าไก่ขึ้นจำตาใกล้ก้าไก่ขึ้นจำตาใกล้ใกล้ใกล้มาจำนามาใกล้ใกล้มาเอาสรายักแหล่ใกล้ใกล้มาแหล่มีไวตีในใกล้ใกล้มาแหล่มาที่สองดาว่าเพจจะจับมือหน้าไก่ขึ้นจำตาหนมือหน่ห้าจำนาม้ามือหน่ายห้าห้าที่สองว่าเพจโผ มือใน่าห้าโหห่าไก่คืนอยากจำไข่มือใน่าห้าโหไข่มีไหวตีในไก่ไก่มาแหล่มือใน่าห้าโหไข่ห่าจำนาห่าเอสป่าจำนาป่อห่าป่อลาลาไก่คืนอยากจำไรห่าป่อรห่าอาหาห่าป่อรหาเอสมาหมอห่าป่อรหาหมอ มีไห้ตีในใกล้ๆมาแหลมือในห้าหูไข่ห้าปอไรหาหมอแทงกั้าขนอมีไห้ตีในใกล้ๆมาแหล่มือในห้าหูไข่ห้าปอไรหาหมอออกขามาอสงค้าบ อย่าก <competitor, S 2> ็อย่าไปลืมเต็กแช่แพงพี่น้องเต้าไล่ายขากูตีกูแลนคาร์นออคาร์หู้โตดีสองตัวคารนอหูสองตัวดีสองตัวคาร์ดีเต้าหนังกันคาร์นออคาร์ตัวละครหลังปองใจก็ต้องตั้งคำถามเตอวิดีโอในคารนอยอย่าก็อย่าไปลืมเต็มละล่อยมาชวนเตอวิดีโอในคาร์นออคาร์เหมือนทรงคา